สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติ กับผมดร.ฉันทิต สว่างเนตร รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ รายการคิดเพื่อชาติเป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 จากการเสวนาเรื่องสังคมคนรุ่นใหม่ด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดโดยมูลนิธิคลังสมองวปอเพื่อสังคม โดยคุณสกลกร สระกวี ผู้ก่อตั้งและประธานบริษัท Bitkub Capital Group Holding ได้มีการพูดถึงการใช้หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับสังคมคนรุ่นใหม่ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณสกลกร สระกวี มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณต้นแล้วกันนะครับผม
ได้ครับได้ครับผม
งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตถามคุณต้นเลยว่า
ครับ
Bitkub เนี่ยเริ่มต้นมาได้อย่างไรครับ
ก็จริงๆผมเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของ Digital Asset มาก่อนจริงๆ ช่วงระยะเวลาน่าจะประมาณ7ปีที่แล้วอะครับตอนนั้นก็จะเป็นยุคที่ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักเรื่องของ Cryptocurrency หรือว่า Bitcoin ผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนแรกๆที่ลงทุนใน Cryptocurrency ลงทุนใน Bitcoin แต่ก่อนหน้านี้บริษัทก่อนที่ผมจะเข้ามาทำที่ Bitkub เนี่ยผมเคยทำบริษัทเกมมาก่อนที่ชื่อว่าบริษัท Garena ช่วงเวลาประมาณ 2018 ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ผมคิดว่าผมอยากจะทำธุรกิจ เพราะว่าพอดีออกจากบริษัทก่อนเนี่ยเราทำมาแล้วเราเป็นนักลงทุน
อืม
แล้วรู้สึกว่า ช่วงเวลานั้นเราอยากจะทำเรื่องของ Exchange เพราะว่ามันมีแพลตฟอร์มต่างประเทศ คือผมจะค่อนข้าง sensitive กับการที่เฮ้ยเอาแพลตฟอร์มต่างประเทศมาในเมืองไทยแล้วทำไมไม่มีของคนไทยอะไรต่างๆผมก็เลยมองว่าผมอยากจะทำของตัวเองก็เลยไปคุยกับคุณท็อปจิรายุถ้าทุกคนรู้จักใช่ไหมครับก็เราก็ได้เลยสร้างตัว Bitkub ขึ้นมาณตอนนั้นจริงๆวันนั้นก็เป็นวันที่เราแบบ จุดเริ่มต้นแรกๆก็ไม่ได้สวยหรูนักแล้วก็ลงทุนกันมาแบบแค่เล็กๆน้อยๆแล้วก็เริ่มต้นจากจุดเล็กๆจนมาถึงจุดนี้ครับ
งั้นแสดงว่าถ้าเกิดเริ่มมาจากเกม ถ้าตอนนี้เราเห็นเด็กๆเล่นเกมนี้เราก็ไม่ต้องห้ามเขาใช่ไหมครับ เผื่อเขาจะเติบโตได้เป็น
ใช่ครับก็
Bitkub ต่อไปในอนาคต
ผมว่าขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้ใหญ่ครับจริงๆเด็กเนี่ยเขามีแนวทางของเขาแล้วก็โลกยุคใหม่เป็นโลกที่ไม่เหมือนเดิม
อืม
เป็นโลกที่เราอาจจะไม่รู้จักมาก่อนณปัจจุบันก็จะมีเรื่อง AI เรื่องต่างๆใช่ไหมครับเกมก็เช่นเดียวกันผมเชื่อว่าเกมเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีความคิดอะไรใหม่ๆในการที่จะขับเคลื่อนของประเทศนี้อย่างตัวผมเองผมก็มาจากวงการเกมมาก่อนดังนั้นเนี่ยมันก็จะพอจะพิสูจน์ได้ว่าจริงๆแล้วตอนที่ทำบริษัทเกมเนี่ยแล้วออกมาเป็นบริษัทคริปโตได้เนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นมีความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องคริปโตมาก่อนแต่ผมก็สามารถเรียนรู้ได้จากการที่ผมก็มีแนวความคิดว่าเราเริ่มต้นจากสิ่งที่เราไม่เคยรู้จักได้เลย แล้วก็สามารถที่จะเติบโตจนถึงทุกวันนี้ได้ครับ
ก็ถือว่าเกมส์ก็เป็นเครื่องมือที่ดีแต่ต้องใช้เป็นในทางที่ถูก
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมครับเมื่อกี้มีการกล่าวถึงเรื่องของ AI และก็ Blockchain
ครับ
คราวนี้ก็เลยต้องมาถามดูซิว่าตอนนี้ AI กับ Blockchain เนี่ยมีการเติบโตและมีการพูดถึงอย่างหนาหูมากเลย แล้วยิ่งมาประกอบกับเรื่องของ Digital Currency หรือแม้แต่ Digital Wallet ของบ้านเรา เราสามารถเอามาพูดถึงหรือ มีประโยชน์และมีความท้าทายอะไรยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆถ้าในระดับโลกตอนนี้ทั้ง Blockchain และ AI เป็นสิ่งที่พูดถึงในระดับโลกอยู่แล้วเรื่องมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่คนไทยเนี่ยต้องปรับตัว ในการที่เราเอาเทคโนโลยี AI เข้ามาใช้ในประเทศนี้ณวันนี้มันจะเป็นเทคโนโลยีที่เราเป็นคนใช้เป็นหลักแต่เราไม่ได้เป็นคนสร้าง คือเราแค่ว่าเราเห็นอย่าง ChatGPT เอยอะไรเอยใช่ไหมครับเอามาช่วยเหลือคนไทยในการทำนู่นทำนี่ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถ
ครับ
adapt บางสิ่งบางอย่างได้เราสามารถที่จะทำแอปพลิเคชัน on top ของ ChatGPT ทีหนึ่งในการแก้ปัญหาสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอย่างบริษัทผมเองเนี่ยก็ ไม่ได้เอา ChatGPT มาทำแบบเป็นเหมือนให้คนมาแชทอย่างเดียวแต่เราเอาความสามารถของ AI เนี่ยมาช่วยแก้ปัญหา อย่างเช่นสมมุติว่าเราจะยืนยันตัวตนของcustomer ของเราของลูกค้าของเราใช่ไหมครับ
ครับ
ปกติแล้วต้องใช้คนในการมานั่งวิเคราะห์ว่าอาชีพแบบนี้เสี่ยงไม่เสี่ยงหรือ ที่อยู่ตรงนี้เสี่ยงไม่เสี่ยงอยู่ตรงไหนยังไงบ้างใช่ไหมครับเราสามารถที่จะใช้ AI แต่เป็น AI ที่เราพัฒนาขึ้นมาเองอยู่บนคลาวด์ของเราเอง
อือฮึ
ไม่ได้อาจจะไม่ได้ใช้ของ ChatGPT แล้วก็เอาตรงนั้นนะมา adapt เพื่อทำให้มันเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของบริษัทเราได้จริงๆก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต่อจากนี้ไปเนี่ยคนไทยหรือว่า บริษัทพัฒนาผู้พัฒนาในไทยเนี่ยจะต้องนำ AI มาใช้เพื่อแก้ปัญหาไม่ใช่เราไปใช้ของต่างประเทศอย่างเดียวนี่ครับ
ตอนนี้มีก็ต้องมีพูดถึงเรื่อง security cyber หรือ cyber security
ครับ ครับ
อันนี้ ก็ต้องมีอะไรมารองรับหรือยังไงไหมครับ
ในวงการ AI เนี่ยเราเรียกว่า guard เร็วก็คือว่าก่อนที่จะเขียนหรือพิมพ์อะไรไป AI เนี่ยมันจะมีตัวกรองก่อนฟิลเตอร์เสมอว่า คำพูดที่เราถามไปเนี่ยมันเหมาะสมไหมหรือยังไงใช่ไหมครับแล้วก็กรองคำพูดด้วยซ้ำว่า
อืม
สิ่งที่จะถามไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับแล้วพอคำตอบออกมาเนี่ย มันจะสามารถประเมินด้วยซ้ำว่ามัน คิดไปเองหรือเปล่า AI มันคิดไปเองหรือเปล่ามันจะมีตัวที่สามารถที่จะมาตรวจสอบได้ว่าคำตอบที่ได้มาเนี่ยเป็นคำตอบที่จินตนาการขึ้นมาเองหรือจะเป็นคำตอบที่เป็นไปได้จริงว่ามันเป็นเรื่องจริงดังนั้นเนี่ยการที่เราได้คำตอบมาไม่ได้หมายความว่ามันจะถูกต้องเสมอแต่มันจะต้องมีเครื่องมือในการที่จะมาเป็นตัวกรองก่อนในการที่ทำให้เราเข้าใจว่าข้อมูลที่เราได้รับนั้นถูกต้องเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเราได้รับ fake news
อืม
ใช่ไหมครับว่าเราถามไปมันตอบได้ทุกอย่างครับแต่ถ้ามันตอบไม่ได้ส่วนใหญ่มันจะชอบจินตนาการมันจะชอบตอบแบบ เขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก hallucination
อืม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 
ก็คือ มันจะ ฟุ้งเราเรียกว่าฟุ้งนะครับเป็นคำตอบที่ฟุ้งออกมาครับใช่ครับ
เป็น harmony เป็น harmonize เกินไปหมด
ใช่ใช่
งั้นจริงๆแล้วก็คือ เราก็ต้องมีการเรียกว่า detect แต่ไม่ได้เป็นการตั้ง default ถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นฟิลเตอร์ครับเป็นฟิลเตอร์ระหว่าง
เป็นฟิลเตอร์
input กับ output ครับ
แล้วอย่างเรื่อง Digital Wallet ล่ะครับ
ครับ
ต้อง อาศัยความ transparency หรือว่าความ security มากน้อยขนาดไหน
จริงๆผมเคย มีไปออกงานสมาคมไทยฟินเทคแล้วก็มีโอกาสได้พูดเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าจริงๆผมชื่นชอบนโยบายนี้มากผมคิดว่า Digital Wallet เป็นคำตอบของประเทศนี้แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เสริมจริงๆ คือผมเข้าใจว่ารัฐบาลนี้ก็พยายามที่จะทำเป็น Blockchain ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่จริงๆ Blockchain สำหรับผมความสำคัญที่สุดคือเรื่องของ transparency หรือว่าความโปร่งใส ถ้าไม่มีความโปร่งใสไม่มีประโยชน์ที่จะใช้ Blockchain ดังนั้นเนี่ยผมก็จะบอกว่าจริงๆตัว Digital Wallet เนี่ยมันจะเป็น Database อยู่บนเหมือนของธนาคารที่มี centralized database ที่ให้คนเข้าไปเก็บข้อมูลกันที่นั่นอย่างเดียวแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้แต่พอเป็น Blockchain แล้วเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างแรกอย่างที่สองคือเรื่องของ security ความปลอดภัยอย่างที่สามก็คือพอมันโปร่งใสแล้วเนี่ยทุกคนจะรู้หมดเลยว่าจริงๆแล้วเงิน เข้าเงินออกเนี่ยไปที่ใครกระเป๋าไปอยู่ที่ใคร final destination ของเงินไปอยู่ที่ไหนตามนโยบายของรัฐที่อยากจะให้เงินตรงนั้นไปอยู่ตรงจุดไหนมากแค่ไหนหรือจริงๆแล้วเงินกระจายออก เหมือนเราดูโฆษณาที่เงินกำลังหมุนไปใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เราก็อยากจะรู้ว่าจริงๆเงินมันหมุนไปจริงๆไหมแต่เราก็อยากที่จะเป็นประชาชนคนหนึ่งที่อยากจะได้ตรวจสอบได้หรือจริงๆมีองค์กรอิสระ เข้าไปถือเราในวงการ Blockchain เราเรียกว่า Node Validator เข้าไปถือ Node Validator แล้วเข้าไปตรวจสอบได้ว่า นโยบายนี้พอเงินที่เข้ามาจากระบบที่รัฐบาลส่งให้ทุกคนแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วอะเงินมันหมุนไปที่ชุมชนหรือหมุนไปที่ใคร
งั้นจริงๆแล้วว่าไปแล้ว Blockchain ก็มีทั้งข้อดีแล้วก็เป็นข้อที่สร้างความน่ากลัว ความหมายคือถ้าเกิดใครไม่สามารถมี transparency หรือทำให้เกิดความน่าเชื่อถือได้เนี่ยอันนี้ก็จะถูก tracking ถูก tracing ถูกตามจนเจอว่า ไปไหนออกนอกลู่นอกทางหรือเปล่าเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ เรียกว่าถ้าเกิดว่าจะต้องทำทั้งทีเนี่ย มันจะเรียกว่าอะไรคุ้มค่าหรือไม่คุ้ม หรือแนวโน้มในการเติบโต มันก็คือยังไปได้เรื่อยๆ
คือผมพูดถึงความคุ้มค่าเนี่ยจริงๆผมว่าคิดว่ามันน่าจะคุ้มค่ามากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการลงทุน Blockchain เนี่ยไม่ได้แพงนะครับ
อือฮึ
มันก็เหมือนสร้าง Database ขึ้นมาเหมือน ผมว่าค่าใช้จ่ายเท่าแทบจะเทียบเท่ากัน ผมพูดได้เลยว่าจริงๆแล้วสมัยนี้ Blockchain การทำ Blockchain ที่มีความสามารถเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้านพันล้านจริงๆหลักร้อยล้านก็สามารถทำ Blockchain ได้เหมือนกันใช่ไหมครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ว่าใครทำได้มากกว่าถ้าเราบอกว่าวันนี้ บริษัทต่างประเทศเท่านั้นที่ทำได้ผมคิดว่าผมไม่สนับสนุนแต่จริงๆแล้วก็มีบริษัทคนไทยที่สามารถทำได้เหมือนกันเราสามารถที่จะทำ Blockchain เทียบเท่าระดับโลกแล้วก็มี transaction ไม่ต้องห่วงเรื่อง congestion หรือว่าเรื่องของแบบส่งแล้วเงินไม่ไปต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะส่งได้ในระดับเดียวกับ
อืม
Digital Wallet ที่เป็น Database อันนี้มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะให้อัปเกรด แทนที่เราจะมองเรื่องของเทคโนโลยีเก่า เรามาใช้เทคโนโลยีใหม่ แล้วก็ปลอดภัยโปร่งใส สามารถเห็นได้ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งมีใครมานั่งตรวจสอบว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นยังไงเพราะสุดท้ายแล้วทุกคนสามารถเข้าถึงได้ เพียงแต่ว่าประชาชนทั่วไปอาจจะเข้าถึงไม่ได้ แต่ต้องเป็นองค์กรที่ ได้รับการ authorize หรือว่าได้รับการให้อนุญาตในการที่จะเข้าไปดูข้อมูลตรงนี้ได้ แล้วเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาวิเคราะห์ หรือจริงๆแทนที่รัฐบาลจะต้องเป็นคนคอยส่ง report
อืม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 
หรือคอยบอก ก็ทุกคนก็สามารถเข้ามาตรวจสอบได้
งั้นอย่างนี้งั้นเราสามารถลืมคำเก่าๆได้เลยใช่ไหมครับว่าอย่างแต่ก่อนโบราณเขาจะต้องพูดว่ากำขี้ดีกว่ากำตดเพราะว่าพอมันไม่เห็นอะไรที่เป็น asset ที่อยู่ในมือเนี่ยมันจะไม่เกิดความมั่นใจละ
ครับ
แล้วแต่ถ้าเกิดพอมาเป็น Blockchain หรือ Digital Wallet หรืออะไรก็แล้วแต่ในเมื่อถ้าเกิดมันมีเรียกว่าอะไรมีตัวกลางในการที่ให้เครดิตหรือว่าให้ความเชื่อมั่นในการฝากและรับหรืออะไรก็ได้เนี่ย สิ่งนี้มันก็คือจะเป็นเหมือน banker ตัวหนึ่งเหมือนกัน
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อย่างถ้าเกิดตอนเนี้ย พอมาพูดถึงเรื่องของความไม่น่าเชื่อถือความไม่น่าไว้ใจความโปร่งใสความไม่โปร่งใส ปัจจุบันเนี่ย หรือว่าที่เพิ่งเกิดขึ้นภายในช่วงเวลาเดือนหนึ่งที่ผ่านมาซึ่งเราแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย <laughs> คือในเรื่องของแม่ตั๊ก
ครับครับ
ต่อในเรื่องของบอสพอ
ครับ
และอย่างเงี้ยมันสร้างความยิ่งทำให้ความเชื่อมั่นหรือความเชื่อถือของ Blockchain น้อยลงหรือมากขึ้นอย่างไรครับ
ผมว่าถ้าเราเอา Blockchain ถ้าสมมติว่าภายในอีก10ปีนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีกฎเกณฑ์มากน้อยแค่ไหนในอนาคตถ้าเราบอกว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยเงินบาทที่เราถืออยู่จะเป็น virtual currency หรือเป็นเงินดิจิตอลแล้วจริงๆเนี่ย
อืม
แล้วมันอยู่บน Blockchain เนี่ยมันจะมีความโปร่งใสมากขึ้นถูกไหมครับอันนี้อย่างแรกเลย แล้วจริงๆแล้ววันนี้เราเชื่อ ในคนเราเชื่อในบริษัทมากจนเกินไปหลายๆเคสที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มี
ครับ
อะไรอะ Stark
อืม
ที่เราเชื่อใน audit ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ต้องกว่าจะมารู้ทีหลังว่าเฮ้ยโอ้งบ audit นู่นนี่นั่นมันเป็นยังไงเงินเข้าเงินออกระบบหรือเปล่าอันนี้ผมไม่อยากพาดพิง
อืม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 
ใช่ไหมครับอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับว่ามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าคือผมเองก็ยังไม่รู้ความจริง
ครับครับ
มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบนั้นแล้วเพราะถ้ามันอยู่บน Blockchain เนี่ย ทุก transaction จะรู้หมดว่า เงินเข้ามาแล้วสมมติเงิน 250,000 ที่สมาชิกเงินเข้าไปเนี่ยมันถูกไป settle กับสินค้าแล้วนะหรือจริงๆแล้วมันแค่เงินหมุนไปให้ใครบางคน
อืม
ถ้าหากว่าเรารู้ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยแล้วไม่มีหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบได้ตั้งแต่แรกไม่ต้องมานั่งรอ audit ไม่ต้องมานั่งรอเกิดเหตุการณ์วันนี้เนี่ยเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าหากว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่ เขาเรียกการตลาดแบบพีระมิด
อืมอืมอืม
เงินจะถูกส่งไปข้างบนเท่านั้นเนี่ย ทุกอย่างมันจะโชว์มาหมดเลยครับอยู่บน Blockchain อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมพยายามจะบอกว่านี่คือประโยชน์ของ Blockchain เรื่องความทัน เรื่องความโปร่งใส
โอเคงั้นเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นประโยชน์ของ Blockchain งั้นเราก็ถือว่าอย่างเหตุการณ์ที่ผ่านมาในข่าวช่วงเนี้ย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ส่งเสริมให้ Blockchain เนี่ย ได้เห็นประโยชน์จริงๆของ Blockchain แน่ๆ
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ถ้าหากว่าต่อจากนี้ไปเงินบาทดิจิทัล ของทั้งของแบงก์ชาติหรือของ digital wallet เนี่ยอยู่บน
อืม
Blockchain แล้วเนี่ย เราจะเห็นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ปลอดภัยมากขึ้นและเข้าถึงได้ง่ายขึ้นจะมีคนมาเตือนได้เร็วขึ้น ไม่ต้องมานั่งรอ audit ไม่ต้องมานั่งรอ 2-3 ปีแล้วมานั่งมารู้ทีหลัง ถ้ามันมีคนที่เข้าไปคอยตรวจสอบเหล่านี้อยู่
งั้นเราสามารถพูดได้ไหมครับว่า Blockchain เนี่ยช่วยให้ ลดอัตราของมิจฉาชีพแล้วก็เรื่องอัตราของคอร์รัปชัน
ใช่ครับใช่ครับใช่
ได้ไหม ได้เต็มปากเลยเนาะ
ได้เต็มปากเพราะว่าทุกๆ wallet จะต้องมีการ KYC หรือว่ายืนยันตัวตนแล้วเราจะรู้ว่าเป็นใครเพียงแต่ว่าประชาชนทั่วไปอาจจะไม่รู้แต่หน่วยงานภาครัฐที่มีอำนาจที่สามารถที่เข้าถึงข้อมูลได้จะรู้ทันที สมมติว่าวันนี้ มันเกิดเหตุการณ์มีการโอนเงินไป call center นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับกว่าตำรวจจะต้องส่งข้อมูลไปที่แบงก์กว่าจะส่งข้อมูลมาที่อย่าง exchange อย่างผมเนี่ย มันใช้เวลานานกว่าจะระงับเหตุทุกอย่างแต่ถ้าตำรวจสามารถที่จะเข้า access เข้ากับ Blockchain ได้แล้วเนี่ย มันจะเห็น transaction ทั้งหมดแล้ว ถ้าเราเซตระบบ Blockchain ที่มันเป็นระบบกึ่ง decentralized ผมยังไม่ได้พูดว่า
อืม
Blockchain นี้จะเป็น decentralized 100% แต่เป็นกึ่ง centralized เพื่อให้สามารถควบคุมได้เนี่ย ตำรวจอาจจะสามารถที่จะระงับเหตุได้ทันการก่อนที่มันจะเกิดขึ้น สามารถที่จะระงับเหตุการณ์โอนเงินไปต่างประเทศหรือการโอนเงินออกจากกระเป๋าของบัญชีม้าได้ทันการอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ถ้าอนาคตทุกอย่างจะเป็นดิจิทัลทั้งหมดที่เป็น digital wallet ที่อยู่บน Blockchain ทั้งหมดครับ
แล้วถ้าเกิดอย่างตอนนี้เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาซึ่งสหรัฐก็ถือว่าเป็นประเทศมหาอำนาจอันหนึ่งแหละและเขาก็มีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ครับ ครับ
physical หรือแม้ว่าจะเป็นดิจิทัลต่างๆนานามีผลกับประเทศไทยยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆถ้าบอกว่ามีผลโดยตรงกับประเทศไทยผมว่าน่าจะต้องมีอยู่แล้วแต่ถ้ากระทบอะไรกับธุรกิจอย่างของผมหรือเทคโนโลยีหรือว่า Digital Asset ของผมไหมผมว่ากระทบพอสมควรเพราะว่าจริงๆแล้วก็มี ผู้สมัครบางรายที่สนับสนุนในเรื่องของ Digital Asset หรือว่า Cryptocurrency ถ้าหากผู้สมัครรายนั้นเนี่ยขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีก็อาจจะเป็นประโยชน์กับวงการของเราครับ
ก็เรียกว่า ไม่ใช่ Digital Wallet อย่างเดียวละจะเป็นเรื่องของไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซี Blockchain ก็เรียกว่ายังมีแนวโน้มในการเติบโตได้เรื่อยๆคิดว่า
ครับ ครับ
คำว่าเรื่อยเนี่ยเรื่อยไปถึงได้ขนาดไหนลองมองภาพไว้ไหมครับ
ผม ว่าวันนี้มันแค่จุดเริ่มต้นนะครับ
อันนี้นี่แค่จุดเริ่มต้นเองใช่ไหม
นี่คือจุดเริ่มต้นใช่ครับใช่ครับเพราะว่า เราอะ เราโฟกัสแค่ currency เองนะครับ
อืม
วันนี้ Digital Asset เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ currency แต่จริงๆแล้วมันสามารถที่จะ represent asset จริงๆที่อยู่บนโลกความจริงได้ physical เนี่ยทั้งของทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะหรือว่าที่มีมูลค่าเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย เราช่วงยุคแรกจนถึงตอนนี้เนี่ยเราให้ความสำคัญกับการ Currency เรื่องเงิน เรื่องของสินทรัพย์ที่เป็นในรูปแบบของเงินตรา
ครับ
แล้วโอนเงินข้ามประเทศแบบ
อืม
1 วินาทีสามารถโอนได้ทันที แต่ต่อจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่ามันสอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐของอย่างของพรรคการเมืองบางพรรคด้วยซ้ำว่า
อืม
เช่นบอกว่าอยากจะให้ ที่ดินสามารถที่จะขายให้กับต่างชาติได้ใช่ไหมครับ แล้วก็บอกว่า จะต้องมีอายุ 99 ปีใช่ไหมครับ
อืม
แล้วถ้าบอกว่าวันนี้ทำไมเราไม่เอาเทคโนโลยี Blockchain เข้ามาช่วยเลยล่ะ วันนี้เราเอาคนที่อยากที่จะขายที่ดินให้กับต่างชาติเนี่ยเอามาฝากไว้ที่กรมธนารักษ์เอาโฉนดที่ดินที่เป็นกระดาษมาฝากไว้ที่กรมธนารักษ์กรมธนารักษ์ issue แทนที่จะ issue เป็นกระดาษอีกใบหนึ่งให้กับ คนต่างชาติทำไมเราไม่ issue มาเป็นโทเค็น
อืม
ไม่ issue มาเป็น digital asset ที่อยู่บนมือถือได้ ที่อยู่บน wallet ที่เราสามารถยืนยันตัวตนได้ แล้วก็ขายให้กับต่างชาติที่อยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกนี้ แต่โฉนดที่ดินก็ยังอยู่ที่กรมธนารักษ์ที่เป็น custodian มีอายุ 99 ปี แล้วเราก็สามารถกำหนดในโทเค็นในเราเขียนโค้ดลงไป ในตัวของ asset ตรงนั้นที่เป็น digital asset ได้ว่ามีอายุ 99 ปีนะ ถ้า 99 ปีจบแล้วโทเค็นนี้จะถูกหายไป เราเรียกว่า burn
อืม
ใช่ไหมครับ มันก็คือสามารถโอนไปข้ามประเทศ แล้วสามารถโอนได้เร็ว แล้วรู้ด้วยว่าใครเป็นคนรับ แล้วก็เราก็สามารถที่จะทำเป็น marketplace ให้คนมาซื้อขายที่ดินตรงนี้ได้ กลายเป็นว่าต่างชาติก็เข้าถึงที่ดินตรงนี้ได้ง่ายขึ้น แต่ที่ดินยังเป็นของคนไทยนะ เพราะโฉนดที่ดินยังอยู่ที่ประเทศไทย ยังอยู่ที่กรมธนารักษ์อยู่
งั้นแสดงว่า sense of owner นี่อยู่แค่กระดาษอยู่ที่ไหน
ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้ว่าใครเป็นคนถือกระดาษ
ใช่
โอ้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดตลาดอย่างที่ว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าก็ได้
ใช่ครับ
และคราวนี้คือในเรื่องของ แล้วอย่างเงี้ย Metaverse มันยังมีอยู่ไหมครับ
จริงๆ Metaverse ที่เราเห็นเหมือนจะว่ามันเทรนด์มันเริ่มลดลงใช่ไหมครับ จริงๆ มันเป็นแค่ระยะที่พักไว้ก่อน เรื่องจากเทคโนโลยีมันอาจจะยังทำให้คนรู้สึกว่ายังไม่ค่อยอินกับมัน แต่จริงๆ แล้วเนี่ยจะสังเกตว่าอย่าง บริษัทอย่าง Meta ของ Facebook เนี่ยเขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เขาเริ่มมองเรื่อง AR มากขึ้น AR ก็คือสิ่งที่มองผ่านแว่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องเข้าไปในโลก
อืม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 
virtual ทั้งหมดใช่ไหมก็คือเห็นโลกจริงด้วยมีโลกเสมือนอยู่ในหน้าด้วย เช่นเดียวกันของ Apple ก็มีกล้อง Vision Pro
ครับ
แว่นตัว Vision Pro ใช่ไหมครับ ต่อจากนี้ไปผมยังคิดว่า Metaverse เนี่ยอาจจะเป็นโลกเสมือนที่ซ้อนทับ กับโลกจริง ก็คือ
โอเค
เราอาจจะเห็นเป็น Digital Asset ที่เราใส่แว่น ทุกคนอาจจะใส่แว่นแทนมือถือเหมือนที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กพูด
อืม
สมมติพอเราใส่แว่นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็น advertising หรือเราได้เงินจากการมอง advertising นั้น เพราะว่าเราใช้แว่น ซึ่งผมเชื่อว่าจะมีเม็ดเงิน feed ตรงนี้มาเยอะ เพราะว่าเขาอยากจะพอเทคโนโลยีมันถึงนะครับเขาก็อยากที่จะไปใช้อยู่บนนั้น เขาอยากให้ทุกคนใส่แว่นหรือใส่ contact lens หรือจริงๆ อาจจะมีแบบ whatever กล้องหรืออะไรต่างๆที่ทำให้คนได้เห็นโลกเสมือนที่มันซ้อนทับอยู่กับโลกจริงได้มากขึ้น เพราะว่าพอเป็นโลกเสมือนมันจะมีสีสันที่มันแตกต่างจากเดิม มันจะมีอะไรเอฟเฟกต์ความสวยงามมากกว่าเดิม การเดินอยู่บนถนนอย่างสยามสแควร์จะมีอะไรที่มันแบบโอ้ตุ้มตามหรือมีอะไรที่มันแบบดูน่าสนใจมากขึ้นเงี้ยเรื่องการตลาดผมมองว่าเทรนด์มันจะเป็นแบบนั้น ดังนั้นเรื่อง Metaverse เนี่ยอาจจะเป็นโลกเสมือนที่ซ้อนทับกับโลกจริง แต่ก็อาจจะมีอีกที่หนึ่งหรือเป็นบางโปรแกรม ก็คือเขาจะแยกเป็นโลกของโลกเขาเอง เช่น
อืม
โลกที่อยากจะให้คนที่ไม่มีแฟน
อืมอืม
ไปหาแฟนที่นั่นแล้วได้ใช้เพศสภาพที่ชอบจริง
อืม
ๆ
อืม
อย่างสมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมอยากจะเป็นผู้หญิง
อืม
ผมก็ไปใช้อวตารนั้นเป็นผู้หญิงในโลกนั้น แล้วก็ได้เป็นแบบเป็นโลกนั้นจริง ๆอะไรเงี้ย ผมเชื่อว่าการตอบสนองเหล่านี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ยังไงมนุษย์ก็ต้องการ แล้วมนุษย์ต้องการแตกต่างจากโลกแห่งความเป็นจริง Metaverse มันเลยเกิดขึ้นได้
เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่า <coughs> เป็นการสร้างจินตนาการซึ่งบางทีเราไม่สามารถทำในชีวิตประจำวันได้
ครับ ใช่ใช่ครับ อันนี้ถูกต้องเลยครับ
แล้วอย่างนี้มันทำให้คนเราอยู่ในความเพ้อฝันอะไรมากเกินไปไหมครับ
ผมว่าไม่ต่างกับการเล่นเกมครับ คือชีวิตจริงก็ทำงาน
อืม
แล้วก็เล่นเกมก็คือไป Metaverse
อืม
หรือจริงๆ การทำงานก็ทำงานบน Metaverse ได้ด้วย เพราะคนอาจจะไม่ได้อยากย้ายที่ทำงาน แต่คนที่เขาเป็นเจ้าของบริษัทอย่างผมเองเนี่ยผมก็อยากให้พนักงานอยากเห็นพนักงานมานั่งทำงาน
อืม
แต่บางทีพนักงานอยากอยู่บ้านหรือเดินทางลำบาก หรือจริงๆ ผมอยากจ้างคนจาก South Africa ผมอยากจ้างจากอเมริกา แต่เขาไม่สะดวกในการเดินทางมาประเทศไทย ผมก็อยู่บน Metaverse ให้ทุกคนผมก็จะเห็นพนักงานทำงานอยู่จริง ไม่ได้ทำอะไรอยู่ <laughs> ใช่ไหมครับก็อยู่บน Metaverse
อา
ได้ อันนี้มันคือจินตนาการล้วนๆครับ แต่อย่างที่ผมพูดนะครับ จินตนาการอาจจะเกิดขึ้นจริงได้ในอนาคต เพราะมันยังไม่มีใครบอกได้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่จะเริ่มมีคนที่คิดแบบนี้ทำอะไรแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็จะมีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นขึ้นมาเรื่อยๆ การที่ทำให้น่าตื่นเต้นขึ้นมาเรื่อยๆได้เนี่ย มันก็คือการพัฒนาเทคโนโลยี และเทคโนโลยีต่อจากนี้ไปเนี่ยจะก้าวข้ามกระโดดมากเลย เพราะต่อจากนี้ไปคนที่เขียนโปรแกรมอาจจะไม่ใช่คนแล้ว แต่จะเป็น AI เป็นคนเขียนโปรแกรมแทน แล้ว AI ไม่ได้นอน ไม่หลับไม่นอนทำงาน
อืม
24 ชั่วโมง แล้วสามารถ generate AI เป็นหมื่นเป็นแสนตัวได้ขึ้นอยู่กับพลังงานที่เรามี ถ้าเรามี AI ที่เก่งเท่ากับ engineer ระดับ senior ของ Google ทำงานให้เราพร้อมกัน 24 ชั่วโมง เป็นหมื่นเป็นแสนคนพร้อมๆกัน แต่ต้องพลังงานต้องเพียงพอด้วยนะครับ แล้วลองคิดนะครับว่า การพัฒนาเทคโนโลยีอะเมื่อก่อน 10 ปี หรือปีหนึ่งต้องได้แอป 1 ตัวหรือ 6 เดือน วันนี้อาจจะเหลือแค่วันเดียว พัฒนาแอปพลิเคชันหรือฟีเจอร์1ฟีเจอร์จะใช้เวลาแค่วันเดียว ดังนั้นเทคโนโลยีต่อจากนี้ไปจะพัฒนาเร็วขึ้นมาก
แต่ความเร็วของเทคโนโลยีก็มีความน่ากลัว
ครับใช่ครับ
เราก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่คอยดึงให้จินตนาการไม่ได้สูงส่ง เพราะจินตนาการมันมีทั้งดี มันมีทั้ง positive แล้วก็ negative ถูกไหม
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ ก็จะมีเหล่ามิจฉาชีพที่จินตนาการสูงก็มีครับใช่ครับ
เออ เกิดมิจฉาชีพที่เป็นจินตนาการที่สูงกว่า แล้วสร้างเมืองที่ใหญ่กว่า ครอบคลุมเข้าไปอีก อันนี้ก็ลำบากเหมือนกันเนาะ
ผมมีโอกาสได้เรียนวปอบอครับผมก็มีโอกาสได้แชร์เหมือนกันว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยมันก็ไม่แน่นะว่าที่โลกปกติเราป้องกันประเทศ
อืม
physical แต่ต่อจากนี้ไปเราอาจจะไปอยู่บนโลกของดิจิทัลแล้วเราก็ต้องมานั่งเฮ้ยเราต้องมาสร้าง
อา
nation ของเราไหมหรือว่าเราต้องสร้างอะไรความมั่นคงให้กับคนไทยที่ไปอยู่บนนั้น ทำยังไงเพราะว่าข้อมูลที่เราขึ้นแชร์ออกไปถ้าสมมุติว่ามันมีเมตาเวิร์สหนึ่งที่มันเป็นโลกเสมือนแต่อยู่ที่ต่างประเทศเราจะมั่นใจได้ไงว่าคนไทยที่เราไปที่นู่นจะไม่โดนขโมยเงินจะไม่โดน call center จากที่โลกนั้น เรามองคนที่อยู่เมตาเวิร์สนั้นเป็นคนไทยหรือเปล่า อะไรแบบนี้ครับมันก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นในการมานั่งคิดนะครับใช่ไหมครับ
มันก็มีเรื่องถกเรื่องเถียงอะไรกันไปเรื่อยๆเนาะจริงๆว่าไปแล้วอะถ้าเกิดเราคิดไปในทางที่ดีMetaverse
ครับ
เอยหรือว่าเรานึกถึงตอนทำ simulator สำหรับซ้อมขับเครื่องบิน
ครับ
ถ้าสมมุติเราเอา Metaverse มาเป็นการตัวซ้อมในการที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของสงคราม
ครับ
ถ้าเกิดอันเนี้ยเป็นคล้ายๆเป็นจินตนาการในเรื่องของการ national security
ครับ
โดยการใช้Metaverse มามีนู่นมีนี่ป้องกันเหมือนลองทำเป็น simulator หนึ่งอัน ก็ถือว่าเป็นการไม่ต้องเสียกำลังพล
ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้ว ก็ทดลองโดยการที่ใช้ เรียกว่าอะไรใช้แพลตฟอร์มในการสร้างโมเดลในการป้องกันประเทศอะไรสักอย่างขึ้นมาก่อนก็ได้
ครับ
ถูกไหมอย่างนี้ก็พอเป็นไปได้เนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ มีคำถามหนึ่งจะเรียกว่าเป็นคำถามเกือบทิ้งท้ายก็ได้
ครับ
สำหรับว่า Bitkub เนี่ยเติบโตมาขนาดเนี้ย ในความรู้สึกของคุณต้นเองเนี่ยคิดว่า Bitkub เติบโตมาเร็วเกินไปไหม
ผมว่าก่อนหน้านี้ผมคิดว่าผมว่าโตเร็วเกินไปครับก็จริงๆวันที่เราเปิดบริษัทวันแรกคือ2018วันที่เราพีคที่สุดคือ2021
อืม
3 ปีเองนะครับ
3 ปี
จากมูลค่าแบบไม่เท่าไหร่จะเป็นมูลค่าตอนนั้นคือยูนิคอร์นคือ30,000 ล้าน ผมว่ามันเร็วเกินไปแล้วก็ณเวลานั้นเนี่ยก็เป็นเวลาที่เราค่อนข้างแบบ มีปัญหาในเรื่องของรับลูกค้าไม่ทันแอปพลิเคชันยังรับรองรับลูกค้าไม่ได้เพราะว่าเราสเกลคนไม่ทันต่างๆ
อืม
ก็ตอนนี้เราเปลี่ยนระบบของบริษัทมากขึ้นเรามองในเรื่องของ Good governance ในเรื่องของ
อืม
corporate CG มากขึ้นทำยังไงให้การ run บริษัทเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครบางคนแค่นั้น เรามองเรื่องความยั่งยืนมากขึ้น เรามองเรื่องว่าทำยังไงให้บริษัทเนี้ยต่อจากนี้ไปเนี่ยไม่ต้องพึ่งพวกผมที่เป็น co-founder กลุ่มแรก
อืม
แต่ให้ผู้บริหารสามารถที่จะ run บริษัทต่อจากนี้ไปได้ด้วยความยั่งยืน อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เราคุยกันตั้งแต่วันที่เรามีปัญหา แล้วเราก็จนวันนี้เป็นวันที่เราเติบโตขึ้นมามาก แล้วเราคิดว่าเราพร้อมที่จะ ไม่ว่าจะเป็นเข้าตลาดหรือการที่จะไปทำ partner กับใคร หรือว่าในอนาคตที่เราจะเติบโตต่อจากนี้ไปมุ่งหน้าไปที่ระดับ global มากขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังครับ
ซึ่งเราก็ถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการเรียนรู้ทั้งหมด
ครับ
ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรหรอกแต่เป็นการบอกหรืออาจจะเป็นสัญญาณอะไรสักอย่างว่า อาจจะเตือนให้เรานิดนึงว่าเอ้ย พักสักนิด
ครับ
วางแผนให้ดีขึ้นอีกสักหน่อยแล้วก็เตรียมเพื่อจะโตต่อไปอย่างยั่งยืน
ใช่ครับ
โอ้โหถือว่าวันนี้เราก็ได้มุมมองอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของ AI แล้วก็เรื่องของ Blockchain เป็นอย่างดี
ครับ
ถ้าเกิดจะให้คุณต้นฝากถึงท่านผู้ชมสักหน่อยได้ไหมครับว่าอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมนิดนึงไหมเรื่องของการเติบโตหรือการศึกษา
ครับ
Bitcoin Bitkub หรือเป็นในเรื่องของการใช้ Blockchain ยังไงให้ถูกต้อง
ครับผมว่าวันนี้จริงๆถ้าอยากจะฝากไว้กับท่านผู้ชมนะครับผมว่าเทคโนโลยีตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเร็วมากแล้วก็ เรื่อง AI ผมให้ความสำคัญเรื่อง AI ดีกว่าเพราะว่าจริงๆ Blockchain มันเป็นเรื่องของ Infrastructure มันเป็นอะไรที่อยู่ด้านหลังที่จริงๆแล้วอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของประเทศหรือเรื่องของหน่วยงานรัฐบาลที่ต้องมานั่งโฟกัสว่าทำยังไงให้เกิดความโปร่งใสนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่ถ้าบอกว่าเรื่องของผู้ฟังทุกคนเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ AI สำคัญมากๆแล้วก็ถ้าใครวันนี้ยังไม่ได้รู้จัก AI หรือยังไม่ได้ลองใช้เนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงเร็วมากแล้ว มันจะตามคนอื่นไม่ทันโดยเฉพาะลูกหลานของท่านที่ได้ฟัง จากวันนี้ไปนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเรายังต่อต้าน AI หมายความว่าเรายังทุกวันนี้เรายังคิดว่าอย่างสมมุติว่าผมเป็นอาจารย์
อืม
ผมยังต่อต้านว่าเฮ้ยไม่ให้นักเรียนลองใช้ ChatGPT มาตอบใช่ไหมครับมันอาจจะไม่ใช่มันนี่คืออนาคตแล้วครับ
อืม
ต่อจากนี้ไปเนี่ยการทำงานหรือการแม้ว่าจะการตอบคำถามเนี่ย เราจะไม่ได้เป็นคน generate เองแล้วแต่เราจะ generate จาก initial idea แล้วให้ AI เป็นคน generate ออกมาได้แล้วเราเป็นคนเลือกดังนั้นเนี่ยคนที่เลือกคำตอบที่ดีที่สุดคือคนชนะไม่ใช่คนที่เขียน ได้ดีที่สุดเป็นผู้ชนะดังนั้นเนี่ยต่อจากนี้ไป AI จะมาเป็น tools หนึ่งที่ช่วย generate แต่คนที่เลือกและคนที่คิด จะเป็นคนที่ชนะดังนั้นเนี่ยวันนี้เราต้องห้ามต่อต้าน AI แต่เราต้องเข้าร่วมแต่ต้องเข้าร่วมอย่างถูกต้องและต้องเข้าใจมันด้วยนี่ครับเดี๋ยวขอฝากไว้กับทุกๆท่านครับ
ครับผมอย่างที่คุณต้นได้กล่าวไว้นะครับว่าการจะใช้ AI หรือการเรียนรู้ AI เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากแต่การจะใช้ AI ยังไงให้ถูกวิธีหรือการจะใช้ AI ยังไงให้เกิดประโยชน์เนี่ย ทุกคนก็ต้องมีพื้นฐานต้องมีองค์ความรู้ต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดี มีการศึกษา มีการเตรียมพร้อมให้ถูกต้อง วันนี้เวลาก็หมดแล้ว เพราะฉะนั้นผมต้องขออนุญาตขอบคุณคุณต้นท่านที่ร่วมรายการของเราในวันนี้ขอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดเพื่อชาติ ได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision 784 แอปพลิเคชัน True ID และท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทุกแพลตฟอร์มของ TNN วันนี้เราสองคนต้องขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ